ตาแกไปขายของแต่งตัวหล่อตลอดนะ
พ่อค้าก็แต่งตัวหล่อเด้
เรา ให้เราใส่แน่แล้วว่าตะกี้เด้อยากกลับเป็นหนุ่มใหม่แล้วว่าแกอยากกลับเป็นหนุ่ม ฟอหล่อเฟี้ยวแบบใหม่แต่ก่อนมันไม่มีเสื้อผ้าแบบนี้แกบอกอ่ะ มันไม่มีเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้ามี เอฟ ซี ซื้อให้บ้างมี มีตังซื้อบ้างเดี๋ยวนี้ ก็เลยมีตัวดีๆใส่แต่ก่อนมันไม่มีมัน มันไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆ ปีละครั้งก็ยังไม่ได้ใส่ตัวใหม่ แกดีใจแล้ว เขาเอิ้นว่าอหย่างก็ แกแก่แล้วแกเสียดายเสียดายเสื้อผ้าเพิ่งมา <laughs>
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ลงไปเก็บไข่ทีไรยายมีแต่รอยยิ้ม
มื้อนี้ก็
<laughs> เราได้เก็บไข่เต็มตะกร้า
<coughs> อ๋อมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เต็มกระตาสอง
สสองวันเก็บครั้งเนาะ
สองวันเก็บครั้งหนึ่ง
ลงไปเก็บไข่นี่ยิ้มตลอดเพราะว่ามองไปแล้วมันมีไข่ในเล้าอ่ะ เก็บที แล้วเอามาอวดลูกด้วยนะ เฮาบ่เห็นนี่กะอู้ยได้เต็มตะกร้าเลยตายมือนี่มือนี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆแล้วว่ะ <laughs> แค่นี้แหละความสุขเนาะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
อยากดูคลิปเอ่อ ผลงานตาชาญเดี๋ยวให้นาแตเป็นคนถ่ายดีกว่าค่ะ
ผลงานหยัง
<coughs> แกปลูกโอ้
ข้าวโพด
เดี๋ยวให้นาแตไปถ่าย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมักฟักนะแหม
อืม
ไม่ใช่ฟักทองนะลูกฟักนะแหมหมักฟัก เออ แล้วก็หมักบวบอุ้ยตัวลงไปถ่ายในเด้อ
ฟัก
เรามัน งามคักแหมมันถือฝนแล้วมันสิขึ้นข้างนะแหม
อ๋อ จะลงไปถ่ายอยู่
นี่เด้สวัสดียายสมควรค่ะว่าซั่นลูกลูกลูกเราเด้อนี่นะก็คือกันนั่นล่ะลูกมันก็ต้องคือพ่อคือแม่เนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ ใช่แล้วปลูกอีหยังก็งามเด้ แกปลูกอะไรก็งาม ไปย้ายของให้น้าฝนจากร้านที่สาขาหนึ่งไปสาขาสอง <laughs> โอ้ขอบคุณค่ะคุณประทุม ทุก เขาเอิ้นว่าอิหยังก็ก็ยังไม่อ่อนเท่าเท่าลูกป้านะ <laughs> ตาแกไปขายของแต่งตัวหล่อตลอดนะ
ลูกค้าต้องแต่งตัวหล่อเด้
เรา ให้เราใส่แน่แล้วว่าตะกี้เด้อยากกลับเป็นหนุ่มใหม่แล้วว่าแกอยากกลับเป็นหนุ่ม ฟอหล่อเฟี้ยวแบบใหม่แต่ก่อนมันไม่มีเสื้อผ้าแบบนี้แกบอกอ่ะ มันไม่มีเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เสื้อผ้ามี เอฟ ซี ซื้อให้บ้างมี มีตังซื้อบ้างเดี๋ยวนี้ ก็เลยมีตัวดีๆใส่แต่ก่อนมันไม่มีมัน มันไม่มีเสื้อผ้าใหม่ๆ ปีละครั้งก็ยังไม่ได้ใส่ตัวใหม่ แกดีใจแล้ว เขาเอิ้นว่าอหย่างก็ แกแก่แล้วแกเสียดายเสียดายเสื้อผ้าเพิ่งมา <laughs> แกก็เลยใส่ไปขายของใส่ แล้วก็บอกใส่เลย ถ้าเก็บไว้มันก็พับอยู่ในตู้นั่นแหละ <laughs> ลืมลืมเอามาธรรมดาจะถ้าขึ้นรถเนี่ยมันจะแพ้อ่า แพ้แอร์นะแม่ มันต้องใส่แว่นตามันมันแสบตา แต่วันนี้ลืม มันอยู่ในรถของตัวเอง ตาชาญแกก็มีความสุขนะ แกได้ไปขายของแล้ว อ่าเจอเพื่อนเจอคน แกมีความสุขของแก แกได้ขายของ คุณกนกพร สวัสดียามเช้าค่ะนะแต่
ต้นสละไอ ยังมันปลูกไปสามต้นแล้วแต่ว่าไปเบิ่งในคลิปสิไปปลูกใหม่
มันเป็นยังไง
<laughs> ข้อยอยากข้อยปลูกที่มันท้าวคำเงินนะข้อยอยาก เขาว่ามันมักน้ำเนาะไปเบิ่งในคลิปเอ้ามันก็บ่ได้ปลูกที่น้ำเลยวะเลยย้ายไปปลูกใหม่
มีการปลูกแล้วปลูกใหม่นะ
เออสิขุดเอาต้นเขามาปลูกใหม่
จะ ปลูกปลูกแล้ว สถานที่ไม่เหมาะก็เลยจะขุด
เออมื้อนี้มื้อนี้ บ่แบบลืมเบิ่ง
ขุดออกไปปลูกหมองใหม่
ลืมเบิ่งคู่มือว่ามันปลูกจั่งใดอ๋อเขาปลูกอยู่โคกก็ปลูกตั่วเนาะโอ้โอเค มันเป็นหนามเด้มันเป็นหนาม ก็เลยว่าโอเคจะปลูกกั้น ไอ้นั่นไว้
ใช่ค่ะช่องแม่พีแกจะถ่ายตาชาญบ่อย ไปเจอที่ตลาดบ้าง
เอฟ ซี เขาอุดหนุนอุดหนุนของ
ที่ เออ เพราะว่าแม่พีจะมองเห็นเวลาตาชาญไปขายกับขายของขายไอ้นี่ไง อืมเอาของมาว่างหน้าบ้านแม่พี่ก็เห็นก็เลยถ่ายคลิป ก็เลยมีคลิปตาชาญบ่อยๆ ตามีความสุขยายมีความสุขอืมลูกๆก็ ก็ดีมีความสุขเห็นรอยยิ้มของพ่อของแม่ สวัสดีค่ะ ไก่ออกไข่เยอะมาก เก็บ ลงไปเก็บไข่ทีไรยายมีแต่รอยยิ้ม <laughs> เราได้เก็บไข่เต็มตะกร้า
มื้อนี้ก็ <coughs> เออมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้เต็มกระตาสอง
สสองวันเก็บครั้งเนาะ
สองวันเก็บครั้งหนึ่ง
มันออกไข่ดีมาก เอ้า น้าต่ายไปย้ายของให้นะ ฝนมีคนดิ้นอีก เอ้า เขาเป็นไส้เดือน โดนน้ำร้อนเหรอ ดิ้นทำไม แค่ย้ายจากสาขาหนึ่งไปสาขาสองไม่ต้องไปดิ้นโอ้ย
มันต้อง
ไปดิ้นทำไมโมเมนขี่กระเดือนย่ามแหลงเนาะ ไม่ไม่ไม่เหมือนไส้เดือนโดนไอ้น้ำผงซัก ผงซักฟอกอะไปย้ายของร้านน้ำฝนค่ะ ใช่ ขอบคุณพี่กนกพรด้วย ลงไปเก็บไข่นี่ยิ้มตลอดเพราะว่ามองไปแล้วมันมีไข่ในเล้าอ่ะ เก็บที แล้วเอามาอวดลูกด้วยนะเฮาบ่เห็นนี่กะอู้ยได้เต็มตะกร้าเลยตายมือนี่มือนี่นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งมีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆแล้วว่ะ <laughs> แค่นี้แหละความสุขเนาะมันคือความสุข แกดีใจแกเอามาอวด ทุกครั้งที่แกลงไปเก็บนะ ถ้าเราไปสายนี่ ถ้าเราไปสายแกก็จะ แกก็จะเอามาอวด อืมหิวใส่หิวใส่ตะกร้ามาอวด นี่ดูดูไข่ลูกนี้นี่ น่าจะเป็นไข่แฝดนะ
ค่อยแฝดหลายเดะเนาะ
เออ มันมีไข่แฝดเยอะนะ ไข่แฝดแล้วก็ ลูกไข่ก็เสมอกัน โอ้นี่ แกก็เอามา เอามาผากนะแม่
เจ้าของร้านมาแล้วไปน้อบัดนี้เรา
เอามาอ่านเอามาผากว่า
เราสิ
ไข่ลูกนี้น่าจะเบอร์ศูนย์เบอร์
สิมา
ความสุข เราก็แอบมองนะ นี่แหละความสุข แกมีความสุข
อืม
แล้วก็ยิ้มแล้ว อันใครเบอร์ศูนย์ใครแฝดใครหยังแหม <laughs>
อืมแล้วใส่มะกรูด
ใช่ค่ะ ฟาร์มไก่ของยายเริ่มจากเล็กๆจริง
ของร้านมันมา
อย่างน้อยๆคือรอยยิ้ม
เจ้าของร้านมันมาอยู่พี่น้อง
เบิ่งเขาโทรหามันก่อน
เออ
โต
เจ้าของร้านยังไม่มาเลย
ชุดใหม่สั่งส่งวันที่ห้าอ๋อนาเตสนใจสั่งเพิ่มอีกไหม
จะสั่งอยู่ อยากอยากได้อยู่
อยากได้อยู่เนาะ เพราะว่าเก็บเก็บเก็บ
เก็บเงินมันมันมันออกมันออกไข่หลายเด้มันเป็นแต่อันนั้นเด้
ออกไข่ทุกทุกวันเลย
ออกไข่เยอะด้วยแล้วไข่ลูก
ไข่นี่ลูก
มันหน่วยใหญ่เด้
ไข่ไข่ใหญ่ไข่ลูกโตด้วยนะ ใช่ใช่ใช่พี่ภักธิลา อ่า นินจาก็อยากจะช่วยถือ <laughs> ไข่เต็มตะกร้า